สนับสนุนโดยหัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต น้ำปลาแท้ตาทิพรสทิพรสให้คุณค่าน้ำปลาแท้ที่สร้างความประทับใจมานาน บริษัทไทยวาฟู้ดโปรดักต์จำกัดมหาชน หกสิบ ปีคุณค่าที่อยู่คู่สังคมไทย เชฟพีทครับ
เชฟเอียน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยไม่ใช่ไกลไป
นี่
ของที่ฝากนะป่ะ
ได้มาแล้วนี่นี่เดี๋ยวจะไม่มีที่ไว้ซะก่อนนะครับ ผมไปช้อปปิ้งมา อยากจะบอกเชฟพีทนะครับว่าตอนนี้นะครับมีงานเกี่ยวกับจะบอกว่าเป็นเชฟก็ได้นะครับร้านอาหารนะครับ
อือฮึ ครับผม
แล้วโรงแรมก็ว่าได้ด้วยนะครับ รวมหมดเลยเกี่ยวกับเรื่อง
Food Industry
Food Industry ใช่แล้วครับ หรือที่เรียกว่า Makro HoReCa นะครับผม
Hotel
Yes ใช่
Restaurant
ใช่
Catering
ถูกต้องนะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เมืองทอง Impact Marina นะครับผม
ครับผม วันวันไหนครับ
ที่ฮหนึ่งฮสองวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับผม นี่ก็อยากจะเชิญนะครับพวกชาวเชฟนะครับ
ดี เยี่ยม
หรือว่าคนที่ทำงาน catering นะครับ หรือไม่ก็โรงแรมต่างๆนะครับ ไปเลือกสรรหาช้อปปิ้งหรือว่ามีของทุกอย่างครบหมดเลย
ต้อง ต้องไปอยู่แล้วครับ
นะครับต้องไปอยู่แล้วผมไปมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว
ขาดไม่ได้
นี่ผมได้นี่มา
นี่ บาเล่
ครับผมมาเลยนะครับ
น่าน่าทานมาก
เชฟพีทนี่ผมได้วัตถุดิบมานะครับ
มีไก่ด้วย
อันนี้จะเป็นนะ
น่องติดสะโพก
น่องไก่ติดสะโพกนะครับผม อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะทั้งสดสะอาดนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพสะดวกพร้อมปรุงนะครับ
ข้าวบาเล่นะฮะ
ผมจะให้
That's what
เชฟพีท
หนึ่งถ้วย
สักสามชิ้นก็แล้วกันนะครับผม
ได้ฮะ
มาทำให้ family ทาน
สามท่านกินเนาะ
เชฟพีทหลังจากไก่
อือหือ
ข้าวบาเล่แล้ว
เห็ดหอม
ผมมีนี่เห็ดหอม ว้าวกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ผมรู้แล้วผมผมรู้แล้วผมก็นึกออกแล้วเชฟ
วันนี้เราก็จะทำเป็น
Arroz con pollo
โอ้โหเดี๋ยวแปลให้ฟังนะครับวันนี้ก็จะทำเป็น
ข้าวหน้าไก่
หน้าไก่ นะครับผมก็จะเป็นข้าวบาเล่นะครับข้าวบาเล่หน้าไก่ผมเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ได้
อย่างแรกเลยนะครับผมก็ได้นำเห็ดหอมแห้งออกมานะครับมาแช่น้ำไว้ก่อนหรือว่าจะใช้น้ำเป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะใช้น้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับเป็นน้ำสต๊อกคุณผู้ชมก็อยากจะใช้เป็นโครงไก่ก็ได้แต่นี่เรายังไม่มีโครงไก่นะครับเรารอเชฟพีทแล่ นะครับ พอหลังจากนั้นแล้วนะครับเราจะได้กระดูกน่องไก่ออกมาเราจะทำเป็นน้ำสต๊อกของเราผมก็ได้เตรียมน้ำร้อนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วในนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพริกไทยดำเล็กน้อยมีหอมใหญ่แล้วก็หัวไชเท้านะครับ หอมนะครับเพื่อจะมาขัดผัดข้าวบาเล่ของเรา
ตุ๋ง
เชฟพีทเคยไปช้อปปิ้งที่แมคโครบ้างไหมครับ
ประจำครับไปบ่อยมาก
ที่เราได้นะทั้งเห็ดหอมทั้ง น่องไก่ติดสะโพก
ผมว่าน้องไก่นี่แบบว่า
แล้วก็มีทั้ง ข้าวบาเล่นะครับคัดขนาดนะครับ
ชอบมาก สะอาด
ปลอดภัยแล้วก็ราคาประหยัดด้วย ผมก็จะใช้น้ำมันถั่วเหลือง สองช้อนโต๊ะ ตอนนี้เราจะได้น้ำสต๊อกไก่ที่หอม
ครับ รอสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ ครึ่งชั่วโมงรายการจบพอดีครับเชฟพีท ข้าวบาเล่
เกลือพริกไทยนะครับ
เบครับผม
ผมมีนี่ครับกวางตุ้งซอยเล็กๆเลยนะผัดให้ละลาย
ใช้เครื่องเทศสดนะครับทาข้าวบาเล่ของเราหอม เชิญ
นี่เลย น้ำมันนิดนึงนะฮะ
นะครับผมก็จะเริ่มใส่ น้ำนะครับสต๊อก พยายามจะเบาไฟให้ไฟอ่อนปานกลางนะครับผมอ่อนปานกลางพูดช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ
ใส่ทานด้วยนะครับนิดนึงกระเทียม เห็ดหอมครับเชฟหอมหอมอ่ะ เราทำข้าวหน้าไก่ใช่ไหมเราก็ต้องใส่ไข่ไก่ด้วย
จะแช่เพิ่มนิดนึง โอ้โหสวยด้วย
ไข่ไข่ไข่
ผมเองก็จะเตรียม ซอสนะครับมันจะมีเมโยนะครับพริกไทยเล็กน้อยนะครับ น้ำมะนาวเล็กน้อย น้ำไปแล้วกระเทียม สองฟองเลยนะ
ใช่แล้ว ใส่เกลือหน่อย ปีกันนิดนึงอ่ะ อ่ะสักอัน
อืม น่ารับประทานมาก
โอเคก็เป็นถึงคราวไก่เอาหนังลง
ที่ผมมีมัสตาร์ด
ชอบมัสตาร์ดมาก
ผักชีที่เชฟพีทเหลือไว้ให้อยู่
<laughs> เนยจืดลงไป baste bay leaf ใบกระวาน
อืมหอมครับ
การ baste นี่ต้องรอให้กระทะอุณหภูมิลดลงมานิดนึงก่อนนะฮะไม่งั้นเนยที่คุณใส่ลงไปคุณจะไหม้ทันทีเลย จะเป็นเมนูลับ
โอ้ยเชฟพีทเดี๋ยวให้ผมเขย่าก่อน โอเคนี่เข้าด้วยกันละ
เพื่ออะไรเชฟ
ก็ให้เข้าด้วยกันนะครับผม เสร็จแล้วนี่
ผมขยะอยู่แล้ว
ต้องเขย่าแบบว่าแบบอุ้มเด็กอะฮะท่าอุ้มเด็ก โอ้โหนี่เป็นอาวุธลับเลยถึงว่าเลยว่ามีความหอมหวานเค็มนะครับแล้วก็หวานของบัลซามิก น่ารับประทานมาก อืม
Perfect
อืม
อือหือ
เมื่อใช้พิษ
ไก่อร่อยมากอะ
มาเดี๋ยวมาขอชิม
ชมตัวเองชมตัวเอง เชฟทำไมชอบทำเลอะอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ได้เลอะนะมันก็เป็นศิลปะหน่อย
เลอะตลอดเลยอะ ศิลปะ สำหรับสองท่าน ว้าว อู้ร้อน
ข้าวบาเล่
ข้าวบาเล่หน้าไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ไก่นุ่มมากเชฟพีท เชฟพีทชอบมากเลย ชอบซอสด้วยเนาะ
ทอดก็ดีครับ
โอ้เชฟพีทไก่นี่อร่อยมากนะครับ
ครับ
นุ่มนะครับคุณภาพดีเลย
นุ่มแล้วชิ้นเขาหนาด้วย
นะฮะ
มันก็เลยก็เลยมอยส์มากแล้วก็แบบนุ่มมากข้าว
ครับ เป็นไง
บาเล่ก็ดึงๆนะเชฟ อร่อย
healthy มากเพื่อสุขภาพมากนะครับเชฟพีทเดี๋ยวขอฝากกับคุณผู้ชมไว้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากับงานมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารนะครับและอุปกรณ์
ถูก ใช่ครับ หรือเรียกว่า
หรือ
Makro
HoReCa นะครับผมซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
HoReCa
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมงานมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ หรือ Makro HoReCa ครั้งที่ เจ็ด งานที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมร้านอาหารและจัดเลี้ยง โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบหก กันยายนนี้ ที่ฮอ หนึ่งถึงสอง Impact เมืองทองธานี ไฮไลท์เด็ดของงานก็อยู่ที่การแข่งขันทำอาหาร Makro HoReCa Challenge สองพันสิบสอง ภายใต้โจทย์สร้างสรรค์ธุรกิจโดยแนวคิดสากล ชิงถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศและเงินรางวัลรวมกว่า ห้าแสน บาท ซึ่งก่อนจะถึงรอบตัดสินที่ Impact ผู้แข่งขันจะต้องผ่านรอบคัดเลือกระดับภูมิภาคเสียก่อน และตอนนี้ก็เหลือแต่ภาคใต้นะครับ ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ เชฟหรือร้านอาหารมืออาชีพท่านใดที่สนใจเข้าแข่งขัน สามารถสมัครได้ที่แมคโครสาขาสุราษฎร์ธานี ส่วนผู้ที่สนใจก็สามารถไปชมชิมและเชียร์ผู้แข่งขันได้ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้รับไอเดียหรือเคล็ดลับดีๆสำหรับผลิตเมนูใหม่ๆ เพื่อต่อยอดธุรกิจของคุณก็ได้นะครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างเชฟพีทน่าสนใจมากแล้วรายการเชฟมือทองของเรานะครับก็จะคอยติดตามข่าวข่าวนะครับของงานงานนี้มาอัปเดตนะครับ
ให้คุณผู้ชมแน่นอน
นะครับ
ครับผม
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วเชฟพีท
ครับผมเจอกันใหม่วันเสาร์หน้า เก้าโมงยี่สิบ ครับททบห้าครับ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ